บลูล็อค Neo Egoist League 242 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่ากุหลาบฟ้าและนักเวท part 1ภาพจะมีการตัดมาที่อดีตของอเล็กซิสเนสหรือที่เรารู้จักกันดีว่าเนสเด็กข้างไข่ไกเซอร์พ่อแม่ของผมน่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่เกิดมาพวกท่านก็เลยคอยบอกผมว่าทุกอย่างบนโลกสามารถอธิบายได้ด้วยหลักเหตุและผลจากนั้นเนสที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลนะฮะก็เดินมาหาพ่อนี่พ่อพ่อสามารถรักษาผมด้วยพลังเวทได้ไหมจากนั้นพ่อของเนสก็ได้ตอบกลับมาไม่อเล็กซิสที่ลูกควรทำเลยคือการทำความสะอาดและใช้ยาฆ่าเชื้อกับมันและถ้าเกิดพวกเราไม่ทำความสะอาดบาดแผลให้ดีมันก็มีโอกาสที่บาดแผลครั้งนี้จะติดเชื้อและก็นำไปสู่อาการที่มันแย่กว่านี้และถ้าเกิด bad case scenario ขึ้นร่างกายของลูกก็จะเน่าเสียและลูกก็จะตายจากนั้นเนสนะฮะก็เดินมาหาแม่เขานี่แม่ครับถ้าเกิดแผลผมเน่าเสียน่ะผมจะตายเหรอจากนั้นแม่ของเนสก็ได้ตอบกลับมา ไม่หรอกเนสถ้าเกิดเราสามารถรักษาบาดแผลลูกได้เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นเลยคือ 0.01% แต่ว่าในตอนนี้ลูกเนี่ยอย่าเพิ่งกลัวเรากับบาดแผลเล็กน้อยและก็บาดแผลแบบนั้นเลยที่ลูกควรทำในตอนนี้เลยคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองและจากนั้นนะฮะพี่สาวกับพี่ชายของเนสก็ได้พูดออกมา ใช่แล้วอเล็กซิสที่นายกำลังทำอยู่เนี่ยมันช่างโง่นักนะนี่นายน่ะโง่หรือเปล่าบาดแผลเน่าเนี่ยนะจากนั้นเหตุการณ์นั้นก็ได้ผ่านไปเนสนะตอนนี้ที่กำลังอ่านหนังสือก็ได้พูดออกมา นี่พี่ชายพี่สาวคือว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดผมจะอัญเชิญปีศาจออกมาในชีวิตจริงนะตัวของพี่ชายเขาเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาทำไมนายชอบชวนฉันคุยเรื่องไร้สาระมันกี่ครั้งแล้วที่พวกเราบอกนายไปนะปีศาจที่นายกำลังพูดอยู่นะมันคือส่วนหนึ่งของจินตนาการเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีพลังเวททำไม่ได้หรอไอ้โง่และพี่สาวเนทก็ได้พูดเสริมมานี่นายเอาอีกแล้วเหรอเรื่องของพลังเวทนะอเล็กซิสหนังสือมีมากมายไม่ยอมอ่านชอบอ่านหนังสือขยะนะนายเนี่ยจากนั้นเนทที่ได้ฟังคำพูดของทั้งสองคนนะฮะก็ได้คิดในใจ ไม่มีพลังเวทที่บ้านเรางั้นเหรอและฉะนั้นเนทเนี่ยก็ได้ทำคาถาเวทมนต์ขึ้นพร้อมกับตุ๊กตาหิมะด้วยความน่ากลัวของตุ๊กตาหิมะโกเลมโปรดให้พลังของเจ้ากับข้าในการอัญเชิญออกมาโปรดให้ความแข็งแกร่งนั้นจงออกมาแต่แล้ววินาทีนั้นพี่ชายของเนทก็เดินมาเนทขอละหุบปากได้ไหมเนี่ยเพราะว่านายนั่นแหละพวกเราเลยไม่สามารถโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการทำได้เลยไอ้เวรเอ้ยตัวของเนทที่โดนพี่ชายดุก็ได้ตอบกลับไป คือผมฝึกพลังเวทน่ะผมก็แค่ต้องการสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นแล้วสิ้นคำพูดนั้นพี่ชายเขาเนี่ยก็ได้อยู่ว่า ทำไมแกมาถึงได้โง่อย่างนี้ฟะและจากนั้นก็หยิบคาถาเวทมนต์ของเนทมาหักส่วนพี่สาวของเนทก็เช่นกันนะฮะได้พุ่งเข้าไปทำลายตุ๊กตาหิมะของเนท นายนี่มันปัญญาอ่อนชะมัดนี่คุณพ่อคุณแม่ในตอนนี้อเล็กซิสนะเอาอีกแล้วเขานะฝึกเวทมนต์อีกแล้วแต่พวกเรานะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยสักนิดอเล็กซิสนะทำของเขาด้วยตัวเองจากนั้นนะฮะแม่ของเนทก็ได้พูดออกมาหิมะที่เราเห็นนั่นเลยคือส่วนหนึ่งของน้ำแข็งแต่ว่าเป็นน้ำที่ได้มีการตกผนึกเพราะฉะนั้นแล้วจึงมีสารสกปรกสิ่งปนเปื้อนเกิดขึ้นดังนั้นแล้วลูกช่วยล้างมือก่อนเข้าบ้านด้วยจากนั้นพ่อของเขาเนี่ยก็ได้พูดต่อ อเล็กซิส พวกเรานะคือนักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของเราเลยคือการวิจัย อธิบายความจริงที่ได้เกิดขึ้นตามวิทยาศาสตร์และธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วผู้คนที่โง่หลงในแสงสีความเชื่องมงายแบบนั้น ที่บ้านหลังนี้ของเรานะไม่ได้เป็นที่ต้องการหรอก สิ้นคำพูดนั้นเนสตอนนี้ที่โดนดุนะฮะก็ได้ร้องไห้ ส่วนพี่สาวพี่ชายเขานะฮะก็ไม่คิดปลอบใจ เวนเอ้ยโดนสมั่งก็ดีทำไมยีนในร่างกายนายน่ะถึงได้เกิดมาเตี้ยและก็แลดูโง่ขนาดนี้ จากนั้นพี่สาวเขาก็ได้พูดต่อ พวกเราต้องเสียเวลาไปกับนายอีกครั้งแล้วนะ ฉันขอกลับไปทำการวิจัยดีกว่า เนสตอนนี้นะฮะก็ได้ด่าในใจ วิทยาศาสตร์งั้นเหรอ ไอวิชาหมานั่น ที่พลังเวทไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะเพราะพวกนายไม่สามารถใช้มันได้ถูกไหม เพราะว่าสิ่งนี้นะอยู่นอกเหนือความเข้าใจ จึงไม่ได้พยายามเลยที่จะเข้าใจมัน มันช่างเป็นเรื่องน่าเศร้านะข้างในจิตใจเรา ตัวเราเนี่ยเชื่ออย่างสุดใจว่าพลังเวทมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้อ่านหนังสือเวทมนต์ตัวของเราเนี่ยตื่นเต้นมากจนวันนั้นเราไม่สามารถนอนหลับได้ ถ้าเกิดเราสามารถใช้พลังเวทได้จริงคำอธิบายต่างๆที่ได้เกิดขึ้นสามารถอธิบายได้ ถ้าเกิดเราสามารถวิจัยและค้นหาพลังเวทได้ทุกวันแล้วก็ แต่ว่าบ้านหลังนี้ของเรากลับปฏิเสธ ตัวของเรานั้นชอบนิยายมากกว่าความจริง ถ้าเกิดครอบครัวเรามีความชอบเหมือนเราบ้างแล้วก็นิยายพลังเวท เราเชื่อว่าในตอนนี้โลกของเรานะจะเต็มไปด้วยพลังเวทและการผจญภัย ความรู้สึกแบบนั้นที่ได้เกิดขึ้น เป็นความรู้สึกที่คงไม่สามารถอธิบายได้ แต่ว่าในตอนนี้กลับเป็นความเศร้าที่เรานะไม่สามารถอธิบายได้ จากนั้นวันหนึ่งตัวของเนทนะฮะก็ได้เข้าไปดูการแข่งขันฟุตบอล ตัวเราไม่สามารถอธิบายได้กับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น ฟุตบอล วงการฟุตบอลนั้นคือพลังเวทที่แท้จริง กับการที่ผู้เล่นนั้นทำประตูได้ประตูหนึ่งก็สามารถเพิกเฉยต่อฝูงชนได้ และการทำประตูนั้นนำไปสู่ ความบ้าคลั่งที่ได้เกิดขึ้นที่สเตเดียม ตัวเราค้นพบแล้ว นักฟุตบอลเลยคือนักเวทมนต์เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะคือสิ่งที่ตัวเราต้องการทำเราอยากจะกลายเป็นนักฟุตบอล จากนั้นพี่ชายเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่นายโง่ซ้ำโง่ซ้อนเลยนะ พี่สาวเขาเนี่ยก็ได้พูดต่อ ปล่อยเจ้าเล็กซิสไปเถอะ พ่อเขานะฮะก็ได้พูดเช่นกัน ลืมหมอนั่นไปก่อนลูก ยังไงซะหมอนั่นก็ต้องกลับมาร้องไห้ขี้มูกโปะอีกรอบแน่ เนตอนนี้ที่โดนคำดูถูกเนี่ยก็ได้ฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ตลอด ฉันนะจะแสดงให้เห็นเอง ฉันจะกลายเป็น pro player และจากนั้นก็จะติดทีมชาติของทีม วันใดวันหนึ่ง เราจะกลายเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียง ด้วยพลังเวทของเรานี่แหละ และจากนั้นด้วยความสามารถของเนทที่มีณวัยเด็กตัวของเนทนะฮะก็ได้ถูกแมวมองจับตามอง นี่นายสนใจจะไปเข้าร่วมสโมสรเราไหมไอ้หนู และสโมสรที่ได้พูดถึงเลยคือบาสซาร์ดมึนเช่นณบาสซาร์ดมึนเช่นอะคาเดมี่เมื่อเนทได้เข้าสู่บาสซาร์ดมึนเช่นวันแรก ทำไมแต่ละคนถึงได้ดูตัวใหญ่จังเลย พวกเขาแลดูแข็งแรงชะมัด ไม่สิถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วตัวเราเน่ะก็ต้องแสดงให้พวกเขาเห็นถ้าเกิดเราสามารถแสดงผลลัพธ์ที่ชิงดีชิงเด่นกับทุกคนในที่นี้ได้ เราน่ะจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ และเข้าสู่การเป็น pro player ของบาสซาร์เหมือนเช่น เราจะได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งของสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดในเยอรมัน กลายเป็นดั่งจรวด และจากนั้นความฝันของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นจริง เข้ามาเลย ในตอนนี้นักเวทมาถึงแล้ว และจากนั้นการแข่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะ เนทนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามในการเลี้ยงหลบเนี่ยผม จากนั้นเนี่ยก็ได้เพื่อนร่วมทีมเนทนะพูดออกมา เอ้ยหมายเลข 20 ฉันว่างอยู่ส่งมา เนทตอนนี้ที่เห็นแบบนั้นก็ได้คิดในใจ โถเว้ยไอ้หมอนี่ช้าชะมัดยังอยากให้เราส่ง แต่ว่านี่เนี่ยคือทีมชั่วคราว เพราะฉะนั้นแล้วเราคงต้องส่งเท่านั้น ซึ่งเมื่อสิ้นสุดความคิดเนทตอนนี้เนี่ยก็ได้โดนแย่งลูก ไอ้หมอนี่นะเราเลี้ยงผ่านมาแล้วไม่ใช่งั้นหรอ แต่แล้วทำไมถึงได้อยู่ที่นี่ได้ล่ะ จากนั้นเมื่อเนทได้รู้จักบาสซาร์เหมือนเช่นจริงๆ เนทก็ได้รู้ว่าผู้เล่นทุกคนในบาสซาร์เหมือนเช่นนั้นแตกต่างจากที่เขานั้นเคยเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับความสามารถ ความตั้งใจ ความพยายาม เทคนิคต่างๆ รวมถึงจินตนาการในการสร้างสรรค์ที่ได้เกิดขึ้น ของพวกนั้นมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแท็กติก การประสานงานในการเล่น จนนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง นั่นคือความแตกต่างของระดับชั้น เนทนะตอนนี้ที่กำลังเลี้ยงลูกและโดนแย่งนะฮะก็สามารถคิดได้ พลังเวทของเราอ่อนแอต่อโลกใบนี้งั้นเหรอ จากนั้นนะฮะเมื่อเนทได้ล้มเพื่อนร่วมทีมเขาก็ได้พูดออกมา นี่แกทำบ้าอะไรวะช้าชะมัดโถเว้ยนี่แกจะล้มไม่ถึงเมื่อไหร่กันวะ มันกี่รอบแล้วฟ้าที่แกโดนแย่งลูกเนี่ย และเนทก็ได้คิดในใจ พวกแกน่ะหุบปากไปเลย หยุดไปซะ อย่างพวกแกนะจากนั้นเนทนะก็ได้นึกถึงคำพูดของพ่อเขา ผู้คนที่เชื่องมงายแบบนั้น เรื่องของพลังเวทที่ไม่มีจริงนะบ้านหลังนี้ไม่ต้องการหรอก โง่ชะมัดคำพูดพวกนั้นมันคอยตามหลอกหลอน ไอ้พวกล้มเหลว
ไอ้คนล้มเหลว
เนทตอนนี้ที่รู้สึกได้ก็ได้คิดในใจ เราเกลียดแบบนี้ พลังเวทของเรา แต่แล้ววินาทีนั้นกลับมีชายคนหนึ่งปรากฏมาตรงหน้าของเนทนี่ไอ้ขี้แพ้ ตัวแกน่ะเชื่อในความเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ 242 ก็ได้จบลงไป และใครต้องการเติมเกมไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire ROX หรือว่าเกมอื่นก็สามารถเข้าไปดู rate ก่อนได้ที่ www.setang.com เศษตังบริการเติมเกมเติมเกมราคาถูก ลิงก์ได้มีการปักหมุดไว้แล้วนะฮะ ที่ description บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ